สวัสดีครับ มาพบกับรายการพาไปลองอีกครั้งนะครับ วันนี้ได้รถยอดนิยมมาอีกคันหนึ่งนะ สวยมากด้วยนะ เป็น all new เลยนะ สวยไหม สวยมากเนี่ยโดนแสงสะท้อนนี่สวยมากนะ all new D-Max ตัวนี้เป็นตัว all new D-Max ตัว Highlander นะครับ ที่สำคัญเราเห็นโลโก้สีแดงนี่ไหม X Series จ้านะ ตัวนี้ X Series เนี่ยคาด stripe อย่างนี้เลยสวยนะ X Series All New D-Max นะครับเนี่ยโลโก้ X มีมาให้เห็นเลยนะ อย่างเงี้ย นะเอกลักษณ์เขาเลยแล้วล้อแม็กเขาจะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากตัวนี้จุดเด่นของ X Series เนี่ยเขาคงหนีไม่พ้นเรื่องของการตกแต่งเพิ่มเติมที่เป็นสไตล์สปอร์ตนะของ Isuzu เขานะเนี่ยเราเห็นเลย สเกิร์ตรอบคันนะมีมาให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะกระจังหน้าเขาทำเป็นสี gloss black สีดำเงาเท่ๆโลโก้สีแดงแบบนี้นี่คือเอกลักษณ์เลยนะ แล้วก็คาด stripe แบบนี้นะเป็นรูปโลโก้ X ล้อแม็กผมบอกไปแล้วนะเป็นสีดำแล้วก็ นี่โลโก้ X นี่ติดมานะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังนี่เอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัว roll bar ตัวนี้นะ สวยงามเลยนะ เนี่ยดูดิ เท่มากเลยนะฮะเข้ามาถึงกระบะท้ายเลยนะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็มีโลโก้ X Series แบบนี้นะครับ นี่คาด stripe แบบนี้นะ สวยๆนะ อย่างที่บอกนะตัวเนี้ยพอแต่งขึ้นมาเป็นแต่งแบบโรงงานนะโอ้สวยมากนะยิ่งได้สีขาวมุกแบบนี้นะ ตัดกับสีดำ สีแดง โอ้มันเท่ ด้านในก็เท่นะ ผมจะบอกให้ดูด้านในก่อนแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะเราไปดูนี่ X Series เนี่ยด้านในเขาจะสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยเบาะหนังสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังโลโก้สีแดงเอกลักษณ์ของ X Series เขานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์กระปุกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ แล้วก็เนี่ยเบาะนี่เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลย นี่ผมให้ดูเบาะนี่ โลโก้ X ปักไว้อยู่เลยนะครับ เป็นเบาะดำตัดแดงอย่างเท่ คันนี้สภาพกริบเลยนะ สวยมาก แล้ววิ่งอยู่แค่ 60,000 โล เจ้าของเดียวนะ ใครหาอยู่ All New D-Max ตัวนี้เนี่ยสดจริงนะครับ รถปี 2021 นะ แต่ว่าเจ้าของเดียวนะ แล้วก็สภาพ X Series แบบนี้เดิมๆโรงงานมาเลย วันนี้เราจะมาลองกันนะ ตัวนี้ใช้เครื่อง 1,900 DDI Blue Power ตัวใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าประหยัดน้ำมันอ่ะ ผมเชื่อว่าในกระบะคลาสเดียวกันเนี่ยเขาก็ประหยัดน้ำมันที่สุดละ แต่สมรรถนะเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาได้รู้กันนะครับ กับตัว All New D-Max X Series ครับ ครับ เราเข้ามาอยู่ข้างใน All New D-Max X Series เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในสวยนะครับ สไตล์สปอร์ตจริงๆนะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะ แทบจะทั้งคันเลย รถสวยจัดเลยสภาพเบาะเบอะนี่สมบูรณ์มากพวงมาลัยเนี่ยก็หุ้มด้วยหนังตัดด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันนะ สวยมากนะครับ โลโก้สีแดงเนี่ยเด่นมากเลย และภายในเนี่ยจริงๆเขาใช้interior ร่วมกับตัวที่เรียกว่ารุ่นย่อยคือ 1.9 Z แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นจอยังได้จอพวกจอเล็กอยู่นะครับยังไม่ได้จอใหญ่แบบ ZP เขานะหรือตัว M แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเอาละออปชั่นมาถามว่าครบเครื่องไหมครบแล้วนะจอไม่ได้ใหญ่กว่าแค่นั้นเองแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับแต่ก็เย็นสบายนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ6 speed นะครับเกียร์6 speed ตัวนี้ของ D-Max ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ร่วมกับตัวเครื่อง 1,900 DDI Blue Power เนี่ย นะ150 ม้านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่ารถคันนี้พอเข้าสมรรถนะการขับขี่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือเรื่องประหยัดน้ำมันนะผมที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าไม่ต้องกังวลประหยัดน้ำมันแน่ๆนะแต่ว่าการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันคันนี้ออกห้างเนี่ย 932,000 บาทนะ ถือว่าลดราคาเกือบจะล้านหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลดราคาเกือบล้านเนี่ยวันนี้เป็นมือสองราคาลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวตอนจบจะเฉลยกันแต่การขับขี่เป็นไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับนะ เริ่มลองกันเลยนะครับไป let's go เดิมนะครับช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้ ความเร็วประมาณสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อลองสมรรถนะรถคันนี้เวลาขับในเมืองนะครับ สไตล์กระบะจริงๆนะเนี่ยนี่พอออกมาคือเอางี้ เท่าที่เห็นเนี่ยพวงมาลัยอะเบาขึ้นกว่ารุ่นเก่าเยอะแล้วก็วงเลี้ยวผมเชื่อว่าแคบลงนะครับ วงเลี้ยวรุ่นเก่าเนี่ยโอ้โหกว้างมากนะแต่ตัวนี้วงเลี้ยวแคบลงแล้วพวงมาลัยเบาขึ้นวงเลี้ยวแคบขึ้นขับสบายขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่เขาแม่รักษา ไว้อย่างเหนียวแน่นเลยคือช่วงล่าง <laughs> ช่วงล่างยังเด้งตามสไตล์กระบะเหมือนเดิมนะ นี่ของผมขับเนี่ยผมก็ยังรู้สึกนะว่าเนี่ยเห็นเสียงผมเขย่าไหม เนี่ยพอใช้ความเร็วตอนนี้อยู่ประมาณสัก70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยพอเจอถนนนี่ถนนคอนกรีตแต่ว่ามันมีแบบพวกรอยต่อถนนอยู่นะ เนี่ยเสียงจะสั่นๆอย่างเงี้ยนิดนึงนะอย่างที่เราเห็น ถามว่าแบบถึงขั้นรำคาญไหมไม่หรอกแต่ว่า กระบะมันเป็นกระบะ4ประตูก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้ feel แบบพวก แนวรถ PPV อ่ะมันยังดูแล้วกระด้างกว่าหน่อยนะเนี่ยการขับขี่ก็จะประมาณนี้ นี่ใช้เกียร์4นะครับ แต่เกียร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้งานง่ายนะลื่น นะครับใช้งานง่าย นี่เข้าเกียร์5คือรอบก็ใช้ไม่เยอะเนี่ยรอบเข้าเกียร์5ใช้รอบแค่ประมาณไม่ถึง 2,000 รอบนะฮะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะเนี่ยเห็นตัวผมปะ <laughs> นี่ไม่ได้แกล้งเขย่านะไม่ได้แกล้งโยก โยกจริงนะแต่ว่าก็เอาละ รถกระบะ ประมาณนี้กระบะ4ประตูข้างหลังเป็นไงจ๊ะ โยกนะครับอันนี้เขาก็พูดแบบตรงๆนะเราไม่มีบังลูกค้านะครับ ว่าเนี่ยมันก็ประมาณนี้อย่างที่เราเห็นนะครับรถกระบะ4ประตูเนี่ยการรับแรงเพราะช่วงล่างเขาเป็นแหนบอยู่นะฮะมันก็ประมาณนี้ แต่พื้นที่ข้างหลังก็ออกจะกว้างขวางนะตัวนี้และที่สำคัญได้แอร์หลังมาด้วยนะคนหลังไม่ร้อนละนะครับ ตัวเก่าไม่มีให้นะตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาค่อนข้างครบนะครับ แต่ว่า feeling ก็ยังคงเป็นกระบะนะยังคงมีกระบะอยู่นะครับ เอาละครับเราผ่านมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ผม เริ่มที่เกียร์4นะครับ เกียร์นี่ smooth มากนะเนี่ยผม shift เกียร์เนี่ยเกียร์ smooth มาก1 2 3 4 5นี่ smooth เลย เกียร์5ตอนนี้ผมใช้ความเร็วที่ประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เกียร์5ก็ยังใช้อยู่ที่ประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ใช้ประมาณ 2,200 รอบ ก็โอเคนะรอบใช้ไม่สูงมากนะครับ เนี่ย120ละนะก็ยังประมาณสัก 2,200 รอบอยู่สบายๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้เกียร์6นะ นี่ ขึ้น จ้ำ กระเด้งกันนะ คนหลังข้างหลังน่าจะกระเด้งหน่อยนะข้างหน้าเนี่ยยังมีพวงมาลัยจับอยู่นะฮะ เอาเราจะใช้ความเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละ120ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่การเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วประมาณนี้การรักษาความเร็วถือว่าดีนะครับนี่ยังไม่ใช่เกียร์6นะลองเปลี่ยนเป็นเกียร์6คือ ถ้า120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกียร์5สบายๆนะไม่ได้ลากรอบเยอะด้วยนะครับ ประมาณ 2,000 รอบอะดีไปอย่างนั้นนะโอเค ขับสบายๆ เกียร์ shift ดีขึ้นมากนะเกียร์เนี่ยจะบอกเลยว่า feeling เทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ย shift ได้นิ่มนวลขึ้นนะฮะไหลลื่นขึ้น คนขับรถก็น่าจะสบายขึ้นนะครับเราทดลองที่ประมาณสัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ขับแล้วก็ยังรู้สึกว่าความได้ยินเสียงเข้ามาเยอะไหมแทบไม่ได้ยินเลยนะ ต้องบอกเลยว่าเงียบนะ ผมชมเขาเลยคือที่ความเร็ว120เนี่ยเสียง การเก็บเสียงเนี่ยถือว่าดีมาก เอาเป็นว่าตัวเก่าไม่ต้องเทียบดีกว่าคือ โอ้โหเก็บเสียงดีเลยเสียงยางเสียงอะไรก็ไม่มีเข้ามานะ ใช่ไหมเรารู้สึกเลยนะว่าเงียบกริบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเสียงลมที่เข้ามาปะทะเนี่ย ไม่รู้สึกเลยนะครับ ดีเลย อันนี้5ดาวเลยเอาละต่อไปนะครับ เราก็คงจะเข้ามาอยู่เรื่องของการใช้ความเร็วในเมือง นะในเมืองก็จะใช้ความเร็วไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับประมาณสัก 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรวมเมื่อกี้ทดสอบมา ผมว่า เอาจุดเด่นเขาก่อนแล้วกันนะจุดเด่นเขาคือพวงมาลัยเบาขึ้น รอบ วงรอบของการเลี้ยวเนี่ย แคบลงนะครับแล้วก็เกียร์ shift ได้ดีเกียร์ shift ดีเลยนุ่มลื่นไหลลื่นนะครับสบายใช้งานในเมืองสบาย ถึงแม้จะเป็นเกียร์กระปุกนะ แล้วก็เมื่อกี้ใช้ความเร็วที่ประมาณ120เนี่ย ก็ใช้แค่5เกียร์ยังไม่ต้องใช้เกียร์6เลยขับสบายๆนะฮะ แล้วก็การเก็บเสียง ดีมาก ใช้คำว่าดีมากผมว่าน่าจะดีกว่า Revo ด้วยซ้ำนะการเก็บเสียงเนี่ย ด้วยความเร็วประมาณเดียวกัน นะครับ เรื่องของช่วงล่างดีกว่านะเราคงต้องกลับมาคุยเรื่องของช่วงล่างนิดหนึ่งคงเป็นกระบะยังคงเอกลักษณ์กระบะอยู่ยังใช้ช่วงล่างเป็นแหนบนะ อย่างที่เรารู้กันนะครับเขาก็ยังคงความเอกลักษณ์เป็นกระบะก็จะออกแนวยังมีความกระด้างเนี่ยนะ ใช้งาน ก็ เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมขับไปนะช่วงประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียงจะสั่นนะมันก็ยังมีแรงกระเด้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 งกระดอนอยู่แต่ว่า ก็ถ้าคนขับกระบะ4ประตูก็คงจะชินอะพูดง่ายๆมันก็ประมาณนี้ฟีลลิ่งประมาณนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับแต่ เรื่องของความประณีตในการเก็บงานทั้งหลายเนี่ยผมว่าเขาดีขึ้นเยอะจากรุ่นเก่านะเทียบไม่ได้เลยอันนี้ดีขึ้นเยอะเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันต่างๆที่ให้มานะแล้วก็ ความเนียบนะในการประกอบ เนี่ยชิ้นส่วนต่างๆภายในห้องโดยสารเนี่ยดีมันเลยเก็บเสียงได้ดีขึ้นอย่างที่เราเห็นนะครับ เอาละเดี๋ยวเข้าไปในเมืองเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปแล้วดูว่า ขับง่ายแค่ไหนนะตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกล้องหลังอยู่แล้ว คือจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับเดี๋ยวนี้รถกระบะ ยกสูงเนี่ย รถมันก็ยาวร่วม5เมตรนะ คือ ไม่มีกล้องถอยเนี่ยถือว่าลำบากแล้วล่ะ บางยี่ห้อเดี๋ยวนี้เขาให้กล้อง360มาละรุ่นใหม่ๆนะแต่ตัวนี้ปี 2021 เนี่ยแล้วก็เป็นตัว เขาเรียกว่าตัวกลางดีกว่าเขายังให้มาแค่กล้องหลังนะตัวนี้ยังมีแค่กล้องหลัง แต่ก็ถือว่าโอเคมีกล้องหลังก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายละง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ นะเซ็นเซอร์เขาก็มีให้นะแต่สำคัญคือเขามีกล้องให้นะครับ ตัวที่อาจจะมีน้อยไปหน่อยนะถ้าเทียบกันกับ แบรนด์ Image ของ Isuzu ผมต้องบอกก่อนเลยว่า เนี่ยออปชันต่างๆที่สำหรับคนใช้ในเมืองเนี่ยผมว่าน้อยอย่างเช่น ตัว Blind Spot Monitoring เนี้ยไม่มีให้นะ แหมลดราคา 900,000 นะจ๊ะ ลดราคา 900,000 จริงๆน่าจะมีให้แล้ว แต่ตัวนี้ไม่มีให้เลยนะเป็นกระจกเปล่าๆนะครับ ไม่มี Blind Spot ให้นะพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอ้ กล้อง 360 ไม่ต้องพูดถึงนะยังไม่มีให้นะ ขี้เหนียวไปนิดนึง แต่ว่าที่ผมว่ามันไม่มีให้เลยเนี่ยที่เดี๋ยวนี้ก็มีความจำเป็นหลายๆอย่างนะพวก Rear Cross Traffic Alert อะไรเดี๋ยวนี้ จริงๆรุ่นใหม่ๆผมว่า Isuzu เขาน่าจะเพิ่มมาให้แล้วแต่ปี 2021 เนี่ยไม่มีให้เลย นะก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องทำการบ้านนิดหน่อยนะเวลาสำหรับคนใช้ในเมืองอ่ะผมว่าเขาจำเป็นต้องใช้อ่ะพวกนี้ มีช่วยเสียงเตือนเสียงอะไรหน่อยเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันค่อนข้างยาวแล้วก็ใหญ่อย่างนี้นะครับ MU-X อันนี้เขาใส่ให้นะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีให้ ขับในเมืองถ้าตอนนี้ feeling การขับเนี่ย ช่วงประมาณสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รู้สึกได้นะครับเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ smooth ง่ายนะใช้งานง่าย เกียร์นี่ smooth มากนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี่ยิ่งขับง่ายใหญ่เลยผมว่านะแต่ว่าตัวนี้ถ้าคนใช้เกียร์กระปุกก็ถือว่าโอเคนะออกตัวเนี่ย ผมว่าเครื่อง 1,900 ตัวนี้ยังอาจจะออกตัวอืดไปนิดนึงนะ เทียบกับ เครื่องใหญ่ของเขานะเครื่อง 3,000 เขาเนี่ยจะออกตัวได้ดี นะครับเนี่ยข้างหน้า X Series เหมือนกันเป็นสายซิ่งนะซิ่งไปแล้วนะ <laughs> แว้นมาเลย นะ แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าออกตัวออกจะอืดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าพอรอบมันได้แล้วอ่ะ มันก็วิ่งฉิวนะอย่างเมื่อกี้ที่วิ่งขึ้น120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็แป๊บเดียว ไม่ใช้เวลานานนะครับหลายคนบอกอุ้ยเครื่อง 1,900 มันเล็กไปเปล่าวิ่งต่างจังหวัด ผมว่าสำหรับตัวนี้ไม่นะ มีออกตัวเนี่ยอาจจะอืดไปหน่อยนึงแต่โดยรวมเนี่ยโอเคใช้งานได้ง่าย นะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็ค่อนข้างครบครันนะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะถึงจะเป็นแอร์ manual ก็ตามข้างหลังเย็นไหม ข้างหลังก็โอเคนะเขามีช่องแอร์ให้เรียบร้อยแล้วตัวใหม่เนี่ย All New เนี่ยนะครับ โดยรวมผมว่าใช้งานในเมืองโอเค ขาดอุปกรณ์ไปหน่อยแค่นั้นเองอย่างที่ผมบอกอุปกรณ์ช่วยเหลือระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่น Blind Spot เช่น Rear Cross Traffic เนี้ยผมว่าจริงๆรถใหญ่ๆน่า จะใส่มาให้นะถึงแม้จะมีกล้องถอยมาให้แล้วก็ตามนะครับ แต่โดยรวมวงเลี้ยวในการขับขี่ ก็สบายแคบเกียร์ shift ได้ง่ายนุ่มนวลนะครับ ที่สำคัญ วันนี้คงต้องมาพูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้เรา ขับมาแบบหลายรูปแบบนะครับแต่วันนี้ตอนนี้ เราเริ่มกลับเข้ามาใช้งานในเมืองใช้ เนี่ยผมใช้เกียร์3นะจริงๆใช้เกียร์2ยังได้เลยแต่ไม่เป็นไรใช้เกียร์3เนี่ย เราเห็นอยู่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันณปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ 11.6 กิโลเมตรต่อลิตร 11.6 กิโลเมตรก็ประมาณตีไปแล้วกัน12 โลลิตรนะเพราะอันเนี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะเหมือน12 โลลิตรสำหรับรถ ไซส์ใหญ่ประมาณเนี้ย ผมว่าก็พอรับได้นะถึงแม้อีซูซุเขาส่วนมากเขาจะเคลมกันโอเวอร์ก็ตามอ่ะเขาจะบอกโอ้รถเขาเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆประหยัดไปเท่าไหร่อ่ะ18 19 โลลิตรเนี่ยผมดูเนี่ยอันนี้เราจับจริงๆเลยตอนนี้อยู่ประมาณ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะผมว่าอยู่ประมาณ12นะถ้าใช้แบบคละกันนะครับ อยู่ประมาณสัก12 โลลิตรเนี่ยถือว่าโอเค12 โลลิตรก็ อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจเดี๋ยวนี้ดีเซลก็ไม่ได้แพงนะดีเซลรัฐบาลเขา ช่วย เรื่อง subsidy เรื่อง ค่าน้ำมันให้ด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ไม่เกิน30นะอยู่ไม่เกิน30 บาทต่อลิตรก็ถ้าใช้งานโดยทั่วไป ถือว่าก็ รับได้เอางี้ดีกว่าผมในมุมมองผมว่ารับได้นะการบำรุงรักษาของ Isuzu เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับการบำรุงรักษานี่ง่ายศูนย์บริการเขามีอยู่ทั่วประเทศเลยและราคาขายต่อนะครับก็บอกก่อนนะว่าราคาขายต่อเนี่ย Isuzu ไม่ต้องห่วงเลยเบอร์หนึ่งในตลาดราคาดีที่สุดละแข็งแรงแบรนด์เขาแข็งแรงมากสำหรับตลาดกระบะนะครับ ก็อันเนี้ยผมคิดว่าถ้าจะตัดสินใจซื้อรถกระบะทั้งที Isuzu เป็นรถที่น่าลงทุนนะต้องเรียกว่าลงทุนดีกว่าเพราะใช้ไปยาวๆก็ราคาไม่ตกมากนะครับ เอาละประมาณนี้นะเราเห็นละ ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตร การันตี 12 โลลิตรแล้วกันนะ ถ้าใครใช้งานจริงก็ลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปนะภาพรวม ของการทดสอบรถคันนี้ที่โชว์รูมอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับนะครับถึงโชว์รูมแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้ก่อนเลี้ยวเข้าโชว์รูมเนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 12 ละ ก็อยู่ประมาณนี้แหละผมว่าอยู่ประมาณ 12 โลลิตรนะฮะก็คือกับรถเนี่ยไซส์ใหญ่อย่างที่เราเห็นเนี่ยรถประมาณ 5 เมตรนะใช้ได้ ไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะแล้ว น้ำมันดีเซลด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าโดยรวมถ้ามองในมุมเรื่องประหยัดน้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทุกท่านพิจารณาแล้วกันแต่ผ่านในมุมมองผมว่าโอเคสำหรับเครื่อง 1.9 DDI Blue Power ตัวนี้นะ การขับขี่โดยรวมต้องบอกว่า คือ การขับขี่ง่ายกว่าตัวเก่าเยอะนะพวงมาลัยเกียร์ที่ shift แบบ manual ก็นุ่มนวลนะครับพวงมาลัยก็เบาสบายนะ ไม่เบาโหวงนะแต่เบาสบายเลยนะฮะแล้วก็วงเลี้ยวแคบลงนะเทียบกับตัวเก่านี่ดีขึ้นเยอะเลยพัฒนาการดีขึ้นเยอะแล้วก็การเก็บเสียงภายในต้องบอกว่าดีเลิศนะ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วตัวนี้เก็บเสียงดีจริงๆนะการประกอบวัสดุการใช้งานต่างๆก็ถือว่าการประกอบดีขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวเก่าออปชั่นจัดมาให้เต็มพอสมควรเลยถึงแม้จะขาดอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆบ้างนะ คือเขาอาจจะมีกั๊กไว้อะนะอย่างเช่นพวก blind spot ต่างๆหรือแม้กระทั่ง rear cross traffic นะแต่ก็มีกล้องหลังมาให้นะครับ รูปทรงโดยรวมผมบอกให้นะรถคันนี้สวยคือขับไปเนี่ยเด่นเลยเด่นแต่ไกลเลยเพราะเนี่ยสีขาวมุกตัดสีดำสีแดงอย่างเงี้ยมันดูเท่มากนะ คือพรีเมียมเป็นพรีเมียมปิกอัพแบบพูดได้เต็มปากเลยนะครับขับไปไหนไม่อายใครเอางี้ดีกว่านะฮะกับราคาออกห้างนะครับ 932,000 บาทนะวันนี้เนี่ย รถผ่านไปประมาณสัก2 ปีเศษ เหลืออยู่ 699,000 บาทคุ้มนะถ้าถามผมถือว่าคุ้มแล้วประหยัดไป 230,000 แล้วนะ 230,000 240,000 เนี่ย อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะคือเรื่องข้อเสียนะคือข้อเสียของเขาเนี่ยแน่นอนผมบอกให้ก่อนเลยว่าช่วงล่างยังมีความกระด้างอยู่พอสมควรเลยเมื่อกี้นั่งหลังเนี่ยคนนั่งหลังก็บอกโอ้โห ใช้ได้เลยป้านะ ก็คือบอกง่ายมันก็ยังสไตล์กระบะ4ประตูอะนะมันจะออกแนวกระเด้งกระเด้งเสียงผมเวลาขับก็ยังมีการสั่นสะเทือนอย่างเงี้ยนะไม่ได้เขย่าเองนะรถมันเขย่าให้ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยคือช่วงล่างอาจจะต้องเป็นการบ้านซะหน่อยถ้าจะใช้เป็นรถ ใช้งานในเมืองนะฮะคือผมเชื่อว่าอย่างพวกเลโวเนี่ยผมว่าเขา ช่วงล่างเขาทำได้ดีกว่านะเวลาขับแบบในเมืองอะไรเงี้ยนะเขาจะมีความนุ่มนวลของตัวรถได้ดีเก็บทำได้ดีกว่า D-Max ตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามข้อดีเขาก็มีอยู่เยอะอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นเข้าไปนะราคาอย่างที่เราเห็นนะไม่ค่อยตกลงเท่าไหร่นะ ใช้ไปคุ้มอันเนี้ย D-Max นี่คือการลงทุนอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าราคาเขาเป็นพอเป็นมือสองแยกแยะอย่างแข็งมากนะคุณใช้ไปขายต่ออีกทีก็ราคาไม่ค่อยตกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะของ D-Max ก็โดยรวมประมาณนี้นะใครหา D-Max ใช้อยู่ผมก็เชียร์นะ X Series เพราะรูปทรงรูปลักษณ์เขาเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะตามสไตล์นะนี่แต่งสวยมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วก็ราคาคุ้มค่าแล้วการเก็บงานรายละเอียดต่างๆถือว่าดีมากนะครับก็อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจแล้วกันนะวันนี้เราได้ลองแล้วการบริโภคน้ำมันก็ดีเลยดีมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้คุณลูกค้าคงได้เห็นแล้วนะครับว่า ALLNEW D-MAX ตัว X Series ตัวนี้น่าใช้แค่ไหน ลองตัดสินใจกันดูนะครับหรืออยากจะสนใจอยากจะมาลอง test drive มา test drive ได้นะครับที่ Exclusive Motor ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ เอาละครับรถสวยๆก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราเราจะหยิบรถสวยๆเนี่ยมา test drive ให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับในทุกๆคลิปของพาไปลองของเรานะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ